หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองได้ฝันเห็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่หรือสัตว์มงคล เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝันเห็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพนับถือของคนเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงสัตว์มงคลต่างๆ เช่น ช้าง หงส์ หรือเต่า สำหรับคำทำนายในฝันครั้งนี้มีการแปลความฝันว่า คุณจะได้รับโชคใหญ่มหาศาลด้วยบุญบารมี ซึ่งในปัจจุบันนี้โอกาสรับโชคที่ดีที่สุดสำหรับการฝันเช่นนี้ก็คือการแทงหวยนั่นเอง ซึ่งบรรดาผู้ที่เล่นหวยอยู่เป็นประจำจะให้เลือกเดิมพันไปด้วยตัวเลข 89 หรือ 98 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมงคล ความบริสุทธิ์ของพระเถระชั้นผู้ใหญ่นั่นเอง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ